บ้านพ่อนะบ้านกระบิน
เออบ้านพ่อบ้านกระบินกระบินนี่จังหวัดใดนี่
โอ้ยมันก็ขึ้น อันหยังอัน อำเภอกระปุ่นบ่หรือว่าหยัง
โอ้บ้านกาบินเนาะพี่น้อง
อำเภอกระปุ่นจังหวัดอุบลคือกันบ่
ข้าพเจ้าผู้ถามนี่ก็บ่ฮู้เด้บ้านใดเป็นบ้านใดเนาะพี่น้องเนาะ
บ้านพ่ออันนั้น
เออ บ้านพ่อบ้านกาบินบ้านนั้นแม่บ้านนาดี
ขนามสกุลวรหารน่ะแม่นน่ะแหละ
โอ้นามสกุลวรหาร
วิจิตรชื่อเฮานี่
ฮะ
ชื่อพ่อนี่ชื่อวิจิตร
ชื่อพ่อชื่อวิจิตรเนาะ วิจิตรวรหาร
เออ
โอ้
ผู้ใดมีนามวรหารน่ะแม่น
สบาย ทุกคน
สบายดีพ่อใหญ่ ว้ายพ่อใหญ่ชื่อใดพ่อใหญ่
บ่สำบายปานใด
ฮะ
บ่สำบายปานใดวะ
บ่สบายปานใด <laughs> เป็นไดจังว่าบ่สบาย
บ่เห็นหุ่งนะ
บ่เห็นหงโอ้เป็นมาแต่เกิดบ่หรือหากะเป็น
แล้วเป็นมาแต่เกิดมาสิได้ลูกได้เต้า
<laughs> ห่วยตัวนั้นบ่ได้บอดนำเว้ย <laughs> โอ้
มีลูก
บ่เห็นหุ่งจักปีแล้วพ่อเฒ่า
ประมาณ20 ปีนี่
20 ปีแล้วเออ
ตาบอดเขาก็บ่เอาเลยเนาะ
แน่นั่นบ่
<laughs>
แต่ก่อนนั้นพ่อเฒ่านี่อยู่ไสแต่ก่อนพ่อเฒ่า เกิดอยู่ไสพ่อเฒ่า
เกิดอยู่บ้านนาดี
ฮะ
บ้านนาดี
บ้านนาดี บ้านนาดีนี่อยู่ไสบ้านนาดี
ภาคเขมราฐพุ่นแหล้ว
ภาคเขมราฐ
บึงหอมนาดีบึงหอมพุ่นแหละ
เอ่อ อำเภอหยังบ้านนาดีนี่
บ้านนาดี มากอำเภอเขมราฐเนี่ยเนาะ
อำเภอเขมราฐโอ้ ลูกหลานก็บ่ฮู้เนาะ
จังหวัด อุบลพุ่นแหละเนาะ
เออจังหวัดอุบล มาอยู่พี่จักปีแล้วพ่อเฒ่า
ไปอยู่พุ่นก็ ประมาณ 4-5 ปีแล้วเนาะมาอยู่พี่สว่ามาใหญ่อยู่พี่แล้วเว้ย
โอ้
ตะกี้ก็มาอยู่หินแตกเว้ย
เออ
เขาโรงเรียนอยู่หินแตกก็มันจักปีจังได๋มาตั้งบ้านอยู่โคกยาง
โอ้ขออนุญาตถามเด้อพ่อเฒ่าเด้อเฮาอยากเกินฮู้จักว่าพ่อเฒ่าอัน ตอนมาอยู่ลาวนี่อายุประมาณ5 ปีบ่หรือจักปี
ประมาณ 5-6 ปีนี่แหละ
5-6 ปีโอ้มาแต่ยังน้อยพุ่นเนาะ
เออ
มานำไผแต่ยังแต่กี้คือมาได้
ก็ เนาะ
มานำพ่อ
พ่อพามาเว้ย
เออพ่อแม่พามา ว้าย
เพิ่นพามา มาเอา มานี่หน้าอยู่พี่มาไม้ให้ไม้หน้าอยู่พี่
โอ้
แต่ข้าตะกี้มันหน้ากว้างแน่
เออมาพร้อมกันจักคนบ่เฒ่า
ฮะ
มาพร้อมกันจักคน
อันลูกในเฮือนนี่บ่
เออมาพร้อมกันตอนนั้นมาทบิดหั่นนะ
ทั้งพ่อทั้งแม่น่ะบ่
เออ
พ่อแม่สองน่ะเนาะ ลูกก็สามคนเป็นเท่าใดเป็นห้าบ่
เป็นห้าคน โอ้มาเมื่อห้าคนน่ะ
มาเบิดนี่
เออ
ไปนั่งจิ้มแขวโอ้ย โทรศัพท์ถ่ายเอาแน่ เพิ่นนั่งจิ้มแข้ว
อย่าเพิ่นแล้ว
แข้วบ่มี
โอ้ มา
คาแข้วเว้ย
ผู้สัมภาษณ์จะบ่บอกธรรมชาติว่าถ่ายยูทูบเบิด
<laughs> เป็นแนวใดจั่งได้มาอยู่พี้หั้นนะ คิดแนวใด อันเพิ่น พ่อถาม บ่ได้ถามพ่อแม่บ่
พ่อแม่เพิ่นพามา จะเพิ่นคิดแนวใด เพิ่นคิดว่ามันโคกกว้างป่าแปน
เออ
เต่าแล่นก็หลาย
เต่าแล่นก็หลายมากอะ เห็นอยู่บ่เต่าแล่น
น่ะ ก็เห็นแหละเนาะ ได้กินพุ่นแล้วก็ตายหมู่นั่น
โอ้
นกท่านกหยังก็หลายข้าวตะกี้
เออ
ป่าก็ฮก
ป่าก็ฮก
โอ้ย ป่าเพกนี่ท่วมหัวพุ่นตะกี้
เออ
เขาบ่ให้ เราว่ามันเข้าใจบ่ เขาเอาเงินให้ มันเข้าใจบ่ บ่แม่นว่าเขาให้
โอ้
มันสิธรรมดาได้มาแต่
ตอนมานั่นเอาหยังแหน่มาจากบ้านเก่านะ
บ่จักนำเพิ่นนะ บ่มีหยังนะ
บ่ได้มีหยังบ่ งัวควายไปเขาบ่ได้เอามานำบ่
บ่ บ่ได้ บ่ได้
โอ้ แน่
แต่มูลมังสังขยาผมก็ยังบ่ได้เพิ่นว่า
เออ นั่นฉันมาอยู่พี้แหละ เฮ็ดจั่งใดจั่งชาวไร่ชาวนาได้ซะ
ตัดสินใจมาอยู่แล้วก็หานี่แหละ คือบ่จักนำเพิ่น
เออ
หาบ่จัก หานำพี่นำน้องแล้ว มาเฮ็ดยามไร่ยามนาจะเพื่อที่ได้ ไปหาเอาควายคนละบ้านละหาโคก โอ้ ละบ้านหาน้ำเนาะ
เออ
น้ำท่วมเขาเจ้าตะกี้
เออ
งัวเอามาเลี้ยง งัวพวกนั้น พ่อใหญ่ไก่พวกนั้นตะกี้ พวกพ่อใหญ่หนูนาพวกนั้น ควาย
เออ
เอามาเลี้ยง พอได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนา เอาลูกมันแน่ ลูกมันปันกันนะ
เออ
เขาเจ้าก็อยากให้มาเลี้ยง เพราะว่าน้ำท่วมตะกี้
เออ
มาเลี้ยง พอได้หมดนั่นแหละ สืบหน่อแทนแนวมา
เออ
เนาะ ก็ได้มาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเรื่อย
ๆ ก็อยากทุกข์เลยเนาะ มาทำอิดเนาะ
ทุกข์แหละ ทุกข์นี่ตะกี้
เออ
เขาขาดแรงแข่งขาดหมอน
เออ
หาเช้ากินค่ำไปนั่นแหละ
คันกูมามื้อใดเงียบ
ทุกข์ยากแล้ว
เข้ามาจักคน
เดี๋ยวนี้
ต่อมาก็พอได้มาเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะ
เดี๋ยวนี้พ่อใหญ่อายุจักปีแล้วเดี๋ยวนี้นะ
เดี๋ยวนี้ ห้วย แต่สิตกอยู่ว่า 67 ปี
โอ้
67
67 ปี โอ้ ก็ยังแข็งแรง เบิ่งพ่อเฒ่าคือยังหน้าแฮงเปล่งปลั่งอยู่
ของคนบ่ได้ไปไสเนาะ ตั้งแต่ตาบ่เห็นหุงนี่บ่ได้เฮ็ดหยัง มาอยู่แต่เฮือน
เออ ตานี่เป็นหยังจังว่าบ่ได้เห็นหุงนะ
<laughs> โอ้ย มันคือว่าแหละ ประมาท ประมาทคือความตายเพิ่นว่า
เออ
ไปฉีดหว่านฉีดยาเขานี่แหละ มันเป็นบ่งแล้วแหละ บ่มีแนวกันตากันหูนี่นะ
เออ ย้อน ฉีดยาใส่ข้าวใส่น้ำนี่เนาะ
ฉีดเบิดแล้วละตุกหนึ่ง ตุกที่สองมาบัดบ่ออกบาดนี้ แล้วมาหันตัวนี้ออก หันหัวนี่บัดต้นกลางนี่บัดซีดมาใส่ มันเหี่ยวหมาบ่ได้หยังเจี๊ยบเข้าในตาเลย
เออ เข้าเบิดสอง
เอ้ย เข้าเบิดสองติ ที่ก็งมไปหาไฮ่นา น้ำตะช่วย ช่วยไปมื้อใด โอ้ย ว่ามันห้องกินน้ำ
เออ
นี่ก็เขียว บ่จักเขียวจักแดง
เอ
เหงื่อปิ้งก็ห้องอยู่หน้านี่ ก็บ่ได้ไปล้างซะแต่กี้ คันไปล้างมันก็สิไข้ไปจัก
เพราะว่าคันล้างน้ำสะอาดมันก็สิบ่เป็นหยังแหละเนาะ
คือซะนะ คันแม่นว่าไปล้างนำหมอนำหยังแต่กี้ หรือว่ายองปูยองหยังล้าง แกงออกไข้ไปจัก ไปซ่วยแต่หน้าออกซื่อๆ บาดทางในมันบ่ออกบาดนี้ มันจะกัดเสียมไปเสียมมา กัดเส้นตาติบาด
อันหลานอยากกันขออนุญาตถามต่ออีกหน่อย อันพี่น้องมานำกัน อ้ายเอื้อยน้องมานำกัน บ่มีผู้กลับไปพุ้นบ่ หรือแนวใด
โอ้ย ญาติพี่น้องจักมันไผนี่กับไผนี่มันก็กลับบ่ บ่มีกลับนะ
<laughs> ย่านว่ามานำกันห้าคนน่ะมีผู้กลับ
บ่ บ่ได้กลับ
<laughs>
บ่ได้กลับจักคน มาก็มาเอาลูกเอาผัวก็มาได้ลูกสี่ห้าคนก็มาตายซ้ำผู้เอื้อยก็ดี ผู้น้องก็มาตายว่าหั่น ก็บ่ว่าหั่นแล้ว ว่า 9 ปี 10 ปีแล้วบ่จักเขาตาย ลูกสามคนนี่ยังเหลือผู้เดียวเดี๋ยวนี้
เหลือแต่พ่อใหญ่นี่
เหลือผู้เดียว พ่อก็ตายบ่แล้ว แม่ก็ตาย แต่ลูกแต่หลานแล้วบาดนี้ ไกลเมียนี่
โอ้ ไปอยู่หินแตกกันเนาะ
แต่มาตอนนี้อยู่หินแตก
ไผกับไผมาก็ไปอยู่แต่หินแตก ไผมาก็ไปอยู่หินแตก ถ้าที่ว่าอันถามแต่ละอันคนน่ะนะ พ่อเฒ่า เป็นจั่งใดจั่งว่าได้ไปอยู่หินแตกก่อนนะ
เพราะมันเป็นบ้านใหญ่เด้
โอ้
มันเป็น 300 กว่าหลังคาเลย แต่ข้าแต่กี้มันบ่ได้มีบ้านแถวๆ นี้ แต่ป่าแต่โคกพุ้น ท่าประทุมพุ้น ว่าทางนั้นก็นาคูพุ้น บ่ได้แม่นใกล้ได้ย่าง แต่ข้าวแต่กี้มีแต่ย่างกับย่างนั่นแหละ
ย่างกับย่าง
รถก็บ่มี รถถีบก็บ่มี มันก็มาเริ่มใหม่นี่เนาะ รถถีบรถหยังมา จักปีแล้วก็จังมารถนี่ เริ่มเข้ามารถจักรห่างๆ อย่างนี้ก็ราคา 20,000 30,000 นี่แหละตะกี้ แล้วมันสิตายหยังย่าง
<laughs> อันพ่อเฒ่าอยู่หินแตกกันจักปีได้จังได๋มาอยู่โคกยาวนี่
ประมาณ คือว่าตกอยู่ประมาณ 5-6 ปี
เออ
จากที่มาตั้งโคกยาว
โอ้ ถือว่าอายุประมาณ 10 กว่าปีแล้วเนาะ จังได้มาอยู่พี้
เออ มันเข้าโรงเรียนอยู่หินแตกเลย
เออ
ก็เลยมาตั้งอยู่พี้ก็พ่อแล้วพามาตั้ง
เออ
แรกก่อนหมู่เลยแหละ
เออ
พ่อนี่กับพ่อใหญ่ พ่อเฒ่าโตแล้วพ่อใหญ่กลมนี่แหละ
เออ เออ
พ่อใหญ่พันธุ์นี่
เออ
พ่อใหญ่พันธุ์ พ่อใหญ่มัดนี่
เออ
พ่อใหญ่ทราย ตะกี้สามสี่หลังคา
เออ
2-3 ปีหมู่จังได้หลั่งมาหลั่งมา
เออ
ก็ได้แค่นั้น เริ่มแรกก็แม่นพ่อนี่แหละเป็นพ่อบ้านพ่อหยังเป็นผู้อัน
โอ้ เป็น
เอาหมู่มาแถวนี้
เออ
เพิ่นน่ะเป็นผู้แบ่งผู้หยังหันสองหันทาง
เออ
แบ่งนี่เป็นอันนี้
เออ
แต่ข้าวตะกี้
ถือว่าเป็นผู้มาตั้งบ้านทำอิฐเนาะ
เออ เป็นผู้มาตั้งบ้าน
เออ บ้านโคกยาวเฮานี่ นี่เด้ กกเข้าเฮากระโดนกูบ้านโคกยาวได้พี่น้อง <laughs> เพิ่นตั้งบ้านตั้งซ่องไงนี่นะ
เพิ่นตั้งว่าบ้านโคกสะอาด
โคก มาเปลี่ยนเป็นโคกสะอาดเนาะ
บ้านโคกยาวนี่มาตั้งนำหลังดอก อันนี้มีผู้เว้าอีหยังล่ะบ่จัก พวกเขาเจ้าเว้า พวกอันนี้ตั้งแล้วอันนี้ว่าบ้านโคกยาว บ้านค่อยยาว เพราะว่าบ้านโนนหีหาว เพราะว่า เขาเว้าใส่กันนะ เขาเจ้าเว้าหยอก
เลย
กันมาเลยบ้านนี้
ปกตินี่แม่นตั้งทำอิดก็แม่นโคกสะอาด
ตั้งทำอิดโคกสะอาด บ้านเฮานี่ นี่นะ
บ่แม่นว่าหาก็มาตั้งในโคกสะอาดนี่เนาะ
บ่เลย ตั้ง
อันโคกยาวนี่เว้ากันซื่อๆ ก็ซั่น
มาเว้ากันใหม่นี่แหละ พวกเว้าหยอกกันพวกอันนี้แหละ
อันโคกยาวน่ะเพี้ยนมาจากโคยยาวนี่บ่
บ้านโคกยาว โคยยาวนี่แหละ บ้านโนนหีหาวนี่แหละ
อันนี้ก็ขอโทษขออภัยเด้อ เอฟซีเอ้ย ย่านเว้าจาบ่สุภาพก็
เอา อ่าน พวกเขาเจ้าเว้าเนาะ พวกคันขี้ดื้อแต่กี้ครับ พวกกัน นั่นครับ เว้า แต่ซุมพ่อซุมแม่นี่เพิ่นตั้งนั่นห้วย แต่ว่าบ้านโคกสะอาดนี่แหละ
ว้าย เดี๋ยวนี้ก็ห้วย 100 ปลายจะเข้า จักร้อยเลยเดี๋ยวนี้
ประมาณ 100 กว่าแล้วเดี๋ยวนี้ แต่ลูกแต่หลานพวกนี้ออกมาแต่ละคน ลูกผู้หนึ่งผู้หนึ่งเป็นสี่ห้าคน 10 คนก็มี บ่ว่าติ
บ้านใหญ่แล้ว คงเจริญแล้วเนาะ พ่อเฒ่าเนาะ
ของข้าแต่กี้บ่ทันได้อัดเด้ บ่ทันมีแนวอัดคือคู่มื้อนี่ คู่มื้อนี่เขาได้ลูกสองคนสามคนเขาอัดไว้เลยเด้ กินหว่านกินยา หาซักหว่านซักยาเลย
เฮ็ดห่วงเฮ็ดหยังไว้เลยเนาะ
มันบ่คือแต่กี้เด้
เป็นไดอันพี่น้องอยู่บ้านเก่าหั้นนะ บ้านหยังก็บ้านเก่าพ่อเฒ่านะ
บ้านแม่น่ะบ้านนาดี
บ้านนาดีนั่นยังอยู่บ่ พี่น้องอยู่ทางนั้นนะ
ไว้ก็ยังนั่นแหละเนาะ
ยังหลายบ่
ยังหลายนั่นเลย
โอ้
พี่น้องทั้งแม่พี่น้องทั้งพ่อ
ฝากถามข่าวเพิ่นแหน่ติ เทื่อเพิ่นเห็นอยู่ พี่น้องทางบ้านนาดีเขมราฐเนาะ ถามข่าวถามข่าวเด้อ มีหยังอยากให้ถามเพิ่นก็เม้นมาได้เด้อ ทางพี่น้องบ้านนาดีเนาะ ทางเขมราฐเนาะ จังหวัดอุบลเฮา
บ้านพ่อน่ะบ้านกะบิน
บ้านพ่อบ้านกะบิน กะบินนี่จังหวัดใดนี่
มันก็ขึ้นอันหยังอันอำเภอกะปุ้นบ่หรือว่าหยัง
โอ้ บ้านกาบินเนาะพี่น้อง
อำเภอกะปุ้น จังหวัดอุบลคือกันบ่
ข้าพเจ้าผู้ถามนี่ก็บ่ฮู้เด้ บ้านใดเป็นบ้านใดเนาะพี่น้องเนาะ
บ้านพ่ออันนั้น
บ้านพ่อบ้านกาบิน บ้านนั้นแม่บ้านนาดี
คันนามสกุลวรหารน่ะแม่นเนาะแหละ
โอ้ นามสกุลวรหาร
วิจิตร ชื่อเฮานี่
ฮะ
ชื่อพ่อนี่ชื่อวิจิตร
ชื่อพ่อชื่อวิจิตรเนาะ วิจิตร วรหาร โอ้
อันผู้ใดมีนามวรหารน่ะแม่นเนาะ อยู่ฝั่งไทย อยู่ฝั่ง
<laughs> อยู่ฝั่งลาวนี่ก็สบายดีเนาะพ่อเฒ่าเนาะ
สบายดี
มีหยังก็มาเล่นมาหัวนำกันได้เนาะ ถ้ามาลาวเนาะ ได้มาเล่นมาหัวก็มาทางบ้านโคกสะอาดเนาะ พี่น้องทางพี้ก็หลายอยู่เนาะ
จ้า จ้า
มาเล่นมาหัวนำกันได้เนาะ
บ้านนาดีนี่แหละ นามสกุลเพิ่นดาบุดีบ่ นามสกุลของทางแม่นี่ ดาบุดีทางนี้ ก็เพิ่นยังอยู่แถวนี่แหละ อยู่แถวอุโมงค์เกียงก็มีพี่น้อง เพิ่นมาเอาเมียอยู่นี่ บ้านเกียง บ้านอุโมงค์นี่
ใกล้อยู่แล้ว แถวอุโมงค์นี่มันใกล้เนาะ อุโมงค์หน้าสนามนี่มันใกล้อะ
เปิดแล้วบ่ ท่าประชุมเปิดแล้วบ่ คือว่าเปิด สิเปิด
ท่าประชุม ด่านท่าประชุม พี่น้อง ถ้ามีโอกาสที่ได้ไปถ่ายคลิปให้เบิ่งอยู่ดอกเนาะ ท่าประชุมจะเปิดวันที่ 9 เด้อพี่น้อง วันที่ 9 ธันวานี่แหละ เดือน 12 เฮานี่เนาะ เพิ่นจะเปิดด่านท่าประชุม ความไปมาระหว่างลาวไทยเนาะ เอาระหว่างเขมราฐกับอันเมืองสองคอนเฮาเนาะ
ไปง่ายคันเพิ่นเปิดนี่ เพราะว่ามันใกล้
ถือว่าเป็นด่านผ่อนปรนซื่อๆ เนาะ ความไปเฮ็ดบัตรขาวไป บ่ได้เฮ็ดพาสปอร์ตแต่แปดดอกนี่เนาะ
ใกล้เด้ แต่ไปเยี่ยมยามพี่น้องนำคืนสองคืนก็มา
เพิ่นอนุญาตได้อยู่ เฮาบ่ได้ไปขวมจังหวัดนะ บ่ได้ไปขวมอำเภอนะ บ่ไกลอำเภอเขมราฐแล้วไปได้ อันนี้เนาะ เอา ถ้ามีหยังกะจั่งเว้ากันเนาะ อันนี้นะ ฮอดยามจนว่าเพิ่นเปิดดอก เดือนสิมาเพิ่นเปิดด่านเนาะ ด่านท่าประชุมเนาะ
ถ้าได้ยินข่าวคือว่า
สิเปิดแล้ว เพิ่นกำลังค้นคว้าปรึกษาหารือกันหว่างวัน หว่างหนึ่งนี่เนาะ หว่างสองสามมื้อหลังนี่
เพิ่นเปิดนี่ก็จะสบาย ลูกหลานอ้ายน้องเขาก็ไปเยี่ยมยามญาติพี่น้อง
ว่าแต่เก่าก็ไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำกับเมืองไทยแหล้วเนาะพ่อเฒ่า
ก็พุ้นแล้ว
แต่สมัยบ่ได้มีเครื่องตัด
ไปพุ้นแล้ว ไปทำงานอยู่
ว้าย บ่ได้ลอยน้ำคลองนำเขาบ่กะกี้นะ
บ่ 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 บ่
ย่านว่าลอยเอาควายขวม
บ่ บ่
ขายงัวคาควาย
บ่กล้า บ่หาญ
บ่กล้าเนาะ
บ่ เฮ็ดนำหมู่บ่ได้ของมันนี่ ใจบ่กล้าคือหมู่
ห้วย ของเป็นพ่อบ้านก็บ่กล้าแล้วเว้ย
บ่ได้ มันเป็นจั่งใด คือย้านแล้วนะ คันเอาน้ำคลอง
คือย้านแม่นบ่
แต่ขี่เฮือยังย้านเลย โอ้ย มันธรรมดา
พ่อบ้านผู้ทำอิฐของบ้านเลยบ่นี่ หรืออะไร
พ่อใหญ่ทอง พ่อใหญ่กลม พ่อบ้านทำอิฐแล้วล่ะนี่ กลมพ่อเฒ่าใหญ่เท่านี้ พ่อหมอจอยนี่ พ่อเฒ่าหมอจอยนี่ หมอจอยก็รุ่นหมู่เดียวกันนี่แหละ แต่ว่าเธอก็เกิดรุ่นเฮาแน่ เฮาก่อนแน่
เพิ่นก็สิเกิดนำหลังอยู่
รุ่นเฮาอยู่
เอาเนาะ มีหยังก็ฝากกัน FC อยู่ทั้งเมืองไทยเมืองลาวเนาะ พี่น้องทั้งต่างประเทศเนาะ เม้นมาเนาะ อยากให้ไปถามไผ อยากให้ไปสัมภาษณ์ผู้ใดเนาะ อันมีพี่น้อง ถ้าว่ามีพี่น้องอยู่ฝั่งลาวเนาะ พี่น้องอยู่เมืองไทย เพิ่นมาอยู่พี้ อยู่บ้านนั้นบ้านนี้แหละ เม้นมาเด้อ ข้าพเจ้าสิไปนำถาม ไปทำสัมภาษณ์ให้เนาะ ชีวิตการเป็นอยู่เขาเจ้าเป็นแนวใดเนาะ อันนี้ก็อยู่บ้านโคกยาวนี่ก็ นี่ก็ยังหลายคนอยู่ที่บ่ทันได้ไปสอบไปถามเพิ่นเนาะ ไปเยี่ยมไปยามเพิ่นเนาะ
นี่แหละ เขาอยู่ฝั่งเขาสิมีกว่าเฮาอยู่ดอก มี
เฮาก็มีคือเฮานี่แหละ <laughs> เอ้า ก่อนจะจบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเฮาไปเรื่อยๆ เนาะ มีหยังจั่งเม้นกันมาเนาะ ทางนั้นก็ซุ่มตำบักหุ่งกันอยู่ เอ้า ขอจบขอขอบใจเนาะ ซุ่มตำบักหุ่งพี่น้อง นี่แหละชีวิตทางบ้านโคกยาวเฮาเนาะ ตำบักหุ่งนี่ โอ้ย ซุ่มตำบักหุ่งมันละคักกะดอ